หลายๆคนอาจจะไม่ได้ติดตามหรือคนที่ติดตามแล้วก็จะทราบดีว่าเมื่อวานนี้นะฮะถ้าภาษาอย่างพี่บอยได้ติดตามข่าวเนี่ยบอกเลยว่า หลายๆคอมเมนต์หลายๆโซเชียลหลายๆสำนักข่าวที่ลงเนี่ย
ค่ะ
มีคอมเมนต์เนี่ยต้องบอกว่าพลอยเละเป็นโจ๊กหลายคนเรียกพลอยว่าเชอรี่
ก็ยังเข้าใจไม่ยังไม่เข้าใจอยู่เลยพี่ว่าอะไรคืออีเชอรี่เนี่ยตอนนี้ก็ต้องมานั่งถามคนอื่นเพราะว่าเราคำด่าสมัยนี้นี่มันพัฒนามากเลยพี่
สตรอเบอรี่ ครับ เอาง่ายๆเมื่อวานนี้โดนด่าเละนะฮะแล้วก็หลายคนก็เข้าใจไปเรียบร้อยแล้วล่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเป็นประเด็นกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พลอยร้ายอันนี้พี่พูดจากตรงๆค่ะ
ไปหรือว่าอย่างอันที่หนูได้บอกว่าพี่เตอร์จะขายบ้านอันนั้นน่ะหนูต้องขอโทษพี่เตอร์มาตั้งแต่มาณตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าคือเราได้มีการคิดเออพี่เตอร์เนี่ยมีความคิดว่าจะขายบ้านซึ่ง
ค่ะ อันนี้รู้ผ่านสื่อ
อ่าใช่ใช่อันไม่ไม่คุยกันเองด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอมาเห็นข่าวว่ามีการประกาศขายบ้านคือหนูจะไปคิดว่าคนอื่นจะมาขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นอกจากเจ้าของบ้านเขาเองอันนี้มันเป็นความผิดของหนูเองที่หนูไม่ได้เหมือนไปดูให้เรียบร้อยว่าไอ้ตรงนี้มันมาจากใคร
ครับ พูดแบบไม่ได้คิด
ถูกต้องใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้คุณปีเตอร์เนี่ย รู้สึกได้รับผลกระทบจากการวิจารณ์หลังจากพลอยให้สัมภาษณ์ก็เลยไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ถูกต้องค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นประเด็นว่าอ้าวปีเตอร์ไม่ได้ขายพลอยไม่ได้ขายบ้านแล้วใครล่ะที่ไปโพสต์ลงขายบ้านทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตถูกไหมคะก็เลยกลายเป็นดราม่าเมื่อวานนี้ก็เละเป็นโจ๊กสำหรับพลอยทีนี้เนี่ยวันนี้ถามคำถามเลยหลักๆก็คือ
ค่ะ
แล้วถ้าปีเตอร์ไปแจ้งความว่าผมไม่ได้เป็นคนไปขายใช่ไหมใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ค่ะ
พลอยบอกตรงนี้แหละว่าพลอยก็ไม่ได้เป็นคนประกาศขายแล้วใครไปประกาศขาย
ต้องขอเกริ่นเรื่องไปตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะพี่ตั้งแต่พลอยยังท้องลูกคนแรกเลยว่า ก่อนอื่นเนี่ยพลอยต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อพลอยอยากจะคุยกับคนที่เขาลงประกาศตรงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้พลอยควรทำแต่พลอยไม่ได้ทำอันนี้เป็นความผิดของพลอยด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เมื่อวานเนี้ยพลอยเห็นเอ่อเมื่อวันก่อนพลอยเห็นคุณปีเตอร์เนี่ยไปฟ้องพลอยก็เลยเอ๊ะคือใครแล้วหนูอะคุ้นๆว่ารูปเนี้ยเป็นรูปที่หนูเคยใช้
วันจันทร์ ถ่ายเอง
ถูกต้องเป็นรูปที่หนูถ่ายเองแปลว่ารูปตรงนี้มันต้องมาจากที่หนูแน่ๆแปลว่าหนูก็เลยโทรไปหาทางนายหน้าด้านนี้นะคะบริษัทตรงนี้หนูไม่ขอพูดชื่อแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากจะให้ใครเสียหายตรงนี้
ครับ ก็คือว่ากันไปเมื่อวานนี้นะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อถึงนะฮะคุณเว็บไซต์วันวิสา property dot com
ค่ะ อันนี้พลอยไม่ได้พูดนะพลอยไม่ได้พูดถึงชื่อนี้นะ
อ่ะ แต่ว่าเป็นประเด็นคือบริษัทนี้เขาส่งจดหมายถึงสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ก็เป็นจดหมายมาเขาก็บอกว่าเขาได้ถอดเรียบร้อยแล้วหลังจากเป็นคดีความอย่างที่ขึ้นด้านหลังเนี่ยนะฮะว่าขอชี้แจงกับพลอยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
นู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเขาบอกว่าก็คุณพลอยนั่นแหละที่เป็นคนประกาศขายบ้านซึ่ง หลายคนดูเผินๆไม่ได้ลงไปในรายละเอียดเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ก็จะเข้าใจว่าพลอยเนี่ยเป็นคนไปประกาศขายบ้านเอง
แล้วก็มาตอแหล
แล้วก็อ่านแล้วก็มาใช้คำแรงว่าตอแหลแต่จ่ริงๆแล้วถ้าคนที่อ่านอย่างละเอียดหรือลงเข้าไปในข้อมูลในที่เขาใช้ประกอบเนี่ย
ใช ค่ะ
เรื่องมันเกิดตั้งแต่ปีห้าเจ็
ห้าเจ็ดเนี่ยเป็นช่วงที่พลอยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่แล้วตอนนั้น
ตอนยังรักกันอยู่
อ่าโอเคจะบอกอย่างนั้นก็ได้ตอนที่ยังอยากมีครอบครัวที่ดีกันอยู่นะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านห้าชั้น
ค่ะ
ห้าชั้นเนี่ยขึ้นเดินลงบันไดเนี่ยยากมากสำหรับคนท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยพลอยกับพี่เตอร์เนี่ยมีความคิดว่าบ้านหลังนี้ควรจะขายคือไม่ใช่เอ่อเป็นความคิดของพลอยคนเดียวพี่เตอร์ก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ด้วย
คือตอนนั้นรักกันตกลงกันว่าเราจะสร้างครอบครัวใหม่และบ้านห้าชั้นเนี่ยเป็นคุณแม่ท้องแก่เดินลำบากล่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายซะ
ขายซะแล้วก็ไปซื้อบ้าน
ตอนนั้นตั้งราคา ยี่สิบสามจุดห้า ล้าน
ถูกต้องค่ะ ยี่สิบสามจุดห้า
แล้วเราเราขายผ่านนายหน้ารายนี้เจ้าเดียวไหมคะ
เราขายผ่านนายหน้าหลาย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 ที่มากและโดยเฉพาะพลอยได้ไปลงในประกาศใน ดี พี Property เองเอออ่ะไม่ขอพูดแล้วกันในในเว็บบางเว็บเองด้วยนะคะก็เยอะมากๆโดยที่
ค่ะ คือพูดง่ายๆก็คือตามปกติที่คนจะขายบ้านนั่นแหละมีช่องทางไหนที่เขาเปิดเราก็ไปโพสต์เอารูปไปลง
ถูกต้องค่ะ เราก็ไปโพสต์หมดเลยถูกต้องค่ะพี่บอย
มีเบอร์ติดต่อบอกราคาเป็นปกติสำหรับคนที่จะขายบ้านมือสอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่ค่ะ
และปรากฏว่าเมื่อวานนี้พอเรื่องนี้มันกลับออกมากลายเป็นว่า
กลายเป็นว่าคือพลอยไปฝากประกาศขายจริงแต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ไม่ใช่ล่าสุดไม่ใช่อย่างที่คนเข้าใจว่าพลอยโกหก
ไม่ใช่ล่าสุด สองปีที่แล้วที่ไม่ได้คุยกันมากับนายหน้าคนนี้แต่ว่าคือจากที่เขาเอามาโพสต์ใหม่เมื่อประมาณเดือนกว่าที่แล้วเนี่ยคือ
อ่า อ๋อเขาเขากลับเขากลับมาโพสต์ repost อีกรอบหนึ่ง
เขาเอากลับมาโพสต์อีกโดยที่เขาบอกบอกว่าเขาติดต่อพลอยแล้วแต่ติดต่อพลอยไม่ได้
เอาแล้วเขาไปประกาศโพสต์แล้วปกติ เขาจะรู้ไหมว่าบ้านนี้ขายไปหรือยัง
เขายังไม่ทราบเลยแต่เขาไปประกาศขายไงคะ
อ๋อ
คือตอนนี้อาจจะเป็นเจ้าของใหม่ไปอยู่แล้วก็ได้
ไม่เขาอาจจะรู้จากข่าวไง
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
ว่าพลอยกับปีเตอร์ยังอยู่บ้านหลังเดิมที่ทองหล่ออยู่ก็คิดว่าเป็นหลังที่ยังไม่ได้ขาย
เขา ถ้าให้มองในมุมเขาซึ่งเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่รู้นี่ว่าพลอยเป็นใครซึ่งมันก็เป็นไปได้ถูกไหมพี่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าการที่เขาติดต่อไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าบ้านหลังนี้คุณยังขายได้อยู่อย่างที่พลอยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างในเซตเนี้ยนะคะเนี่ยขอโทษนะพี่บอยนะ
ครับ ค่ะอ่ะ
ค่ะคืออันเนี้ยเป็นตัวอย่างของนายหน้าที่พลอยคุยอยู่ด้วยตลอดเลยคนนี้คุยกับพลอยมาเกือบทุกเดือนอัปเดตตลอดคุณพลอยสวัสดียังสนใจขายบ้านอยู่ไหมครับเนี่ยเข้าไปดู
อันนี้อีกรายหนึ่งที่ไม่ใช่รายที่เมื่อวาน
อันนี้อันอันนี้คือไม่ใช่อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องในการติดต่อกับลูกค้าขายบ้านนะนะคะพลอยก็จะบอกว่าอ๋อตอนนี้ยังไม่สะดวกเลยค่ะยังไม่ได้บ้านใหม่อันนี้เคยอาจสนใจยังขายบ้านอยู่นะคะเขาก็ถามว่าอ่ะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปแล้วอันนี้เดือนมีนามาเดือนเมษาก็ถามอีกบอกว่ามีลูกค้าสนใจนะคะพลอยบอกว่าพลอยยังรอคำตอบจากสามีอยู่เหมือนกันค่ะเผอิญว่าเขาย้ายออกไปแล้วยังไม่ติดต่อกลับมาอ่ะโอเคพลอยก็มาถึงเดือนอ่ะเมษาแล้วก็จนมาครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันเขาบอกว่าคุณพลอยครับยังสนใจขายบ้านอยู่ไหมครับลูกค้าผมถามมาอีกครั้งแล้วครับตืดตืดตืดพลอยบอกว่ายังไม่สะดวกเลยค่ะยังตกลงกับสามีไม่ได้อันนี้มันคือวิธีการที่ว่านายหน้าปกติเขาจะต้องทำกัน
มีคนกลางมาเชื่อมต่อระหว่างคนจะซื้อและกับเราซึ่งเป็นคนจะขาย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะพี่
แปลว่าทุกๆเอเจนซี่หรือทุกๆนายหน้าที่พลอยเคยไปวาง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 ไว้เนี่ยเวลาเขาจะ สนใจบ้านพลอยเขาก็จะอัปเดตว่าสรุปยังขายอยู่ไหมคะ
เขาจะต้องอัปเดต ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเดิมอยู่ไหมคะ
ถูกต้องเนี่ยวันนี้
หรือโทรมาต่อรองราคา
ด้วยค่ะ
กลับมาเรื่อง โอเครายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมที่ชมอยู่คงจะได้ฟังและได้ได้ได้เห็นเองแล้วนะฮะกับข้อมูลต่างๆว่าขณะนี้เนี่ยพลอยก็มีความบริสุทธิ์ใจที่จะบอกว่าไม่ได้เป็นคนออกมาขายบ้านอย่างที่หลายๆคนกล่าวหาแล้วด่าไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และคุณปีเตอร์เองก็ไม่ได้เป็นคนขายบ้านด้วย
ถูกต้องค่ะ คืออันนี้มันเป็นความตั้งใจที่จะขายเมื่อสองปีที่แล้วแต่ แต่ว่าคือก็เมื่อไม่นานนี้พี่เตอร์ก็ยังบอกเองอยู่ว่าเขาก็อยากจะขายบ้านคือมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดด้วยอะไรตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าคือไม่ตรงนี้ไม่ขอโทษใครเลย ก่อนอื่นเนี่ยขอโทษตัวเองก่อนที่ว่าตัวเองไม่ได้เช็คข้อมูล
แล้วขอโทษขอโทษพี่ปีเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่เออใช่ขอโทษพี่ปีเตอร์ออกสื่อด้วยว่ามันไม่ได้เป็นเอ่ออะไรที่พลอยควรจะทำเลยการที่มาว่าเขาก่อนที่จะเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยอะนะคะ แต่ว่าพอมานั่งดูตรงนี้แล้วเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยทางตัวนายหน้าเองเนี่ยถามว่าเขาทำถูกต้องตามหลักวิธีที่ถูกต้องไหม ซึ่งก็ขอบอกว่ามันก็ยังไม่ใช่
ครับ
ค่ะอืม
ทีนี้อยากให้พลอยเอาหลักฐานมาอีกทีว่าจริงหรือเปล่าว่าห้าเจ็ดไม่ใช่แก้ตัวนะ
เอ่อถ้างั้นก็จะต้องมาดูที่
นางเตรียมมาเยอะเนี่ยวันนี้
รูป รูปตรงนี้นะคะว่าคุยกันตั้งแต่ ปี ห้าเจ็ดจริงๆนะคะ เดือนตุลาซึ่งทางนายหน้าด้านนู้นก็มีเป็นใบนี้แบบเดียวกันเหมือนกัน
ครับ และเป็นการที่ขายบ้านโดยการตกลงกันระหว่างพลอยกับปีเตอร์
ค่ะ
ช่วงที่ยังรักกันและมีจุดประสงค์เพื่อจะเปลี่ยนบ้านให้ใหญ่ขึ้น
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่เมื่อวานที่เขาออกมาออกจดหมายมาเนี่ยก็หมายความว่าเขาเองก็เข้าใจผิดแล้วก็เหมือนว่าขอโทษพลอยด้วยนะฮะที่เมื่อวานนี้เขาก็เอาลงเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านหลังนี้
ถูกต้องค่ะ
และที่สำคือจริงๆถ้าจะพูดไปแปลว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดได้ไหมระหว่างสามฝ่ายระหว่างปีเตอร์ระหว่างพลอยระหว่างบริษัทที่เป็นนายหน้า
ความเข้าใจผิดมันเป็นได้ค่ะพี่แต่ความรับผิดชอบต่อการเข้าใจผิดที่ทำเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้มันทำให้เหมือนมันมีผลกระทบหลายฝั่งอย่างสมมุติพลอยเข้าใจผิดว่าพี่เตอร์เป็นคนเป็นคนขายพลอยออกมายอมรับความผิดแล้วพลอยขอโทษ แต่ว่าการที่เขาออกมาตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยไม่ อาจจะจะถามว่ารับผิดชอบไหมอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้เพราะมันยังไม่มีใครเสียหายเท่าไหร่แต่ว่าเอ่อการที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเยอะเนี่ยทำให้
ครับ
ภาพลักษณ์คือพี่ต้องเข้าใจว่าหนูทำงานบนเครื่องบิน
คือพลอยกังวล
หนูเจอคนเยอะมากคือไม่ต้องมาบอกเลยนะว่าหนูเป็นคนดังไม่ไม่จำเป็นเลยค่ะ
เมื่อกี้ต่างต่างหน้าบอกพี่หนูก็กลัวนะถ้าเกิดหนูไปออกบินปุ๊บไปบริการแล้วเขาถามบอกว่าหนูทำไมตอแหลจังอย่างเงี้ยหนูจะตอบลูกทวนไอ้ลูกลูก
อืม ใช่ ถูกต้อง ลูกลูกผู้โดยสาร
ลูก เอาผู้โดยสารว่ายังไง
อ่าถูกต้องค่ะก็อันนี้ก็ยากนิดนึงและในส่วนที่ว่าหนูทำธุรกิจพี่ธุรกิจเนี่ยมันสำคัญมากภาพลักษณ์
ความน่าเชื่อถือ
ความน่าเชื่อถือที่ว่าเราจะต้องไปคุยกับลูกค้าเนี่ยอันนี้ก็สำคัญคือพอกลายเป็นว่าทุกคนตอนนี้ที่หนูต้องรีบออกมาบอกวันนี้เพราะว่าหนูกลัวประเด็นมันจะจบแล้วทุกคนจะมองค้างกับภาพที่มันติดตาอยู่ครั้งสุดท้าย
หน่อยนิดนึง
ค่ะพี่
ชีวิตตอนนี้เป็นไง happy ไหม
หนู
คือถ้าเกิดไม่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 ใช่เรื่องสามีอะ
หนูจะบอกว่าหนูเหนื่อยมากค่ะพี่เพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้หนูไม่ได้บินพอไม่ได้บินเนี่ยหนูยังมีเวลาเลี้ยงลูกมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น
เอาลูกอยู่ใคร
เอ่อลูกก็อยู่กับพี่เลี้ยงค่ะตอนนี้คือก่อนหน้านี้มันมีเวลาเยอะที่จะได้ทำธุรกิจส่วนตัวได้เลี้ยงลูกแต่ตอนนี้พอกลับมาบินแล้วเนี่ยธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ยังเลี้ยงลูกก็ยังต้องมีอยู่มันทำให้หนูเหนื่อยมากก่อนหน้านี้เนี่ยหนูไม่ได้เป็นคนที่จะต้องแบบทำงานเยอะขนาดนี้แต่ปรากฏว่าพอมันมีเอ่อ ลูกสองคนที่หนูจะต้องรับผิดชอบใช่หนูก็จะต้องทำงานให้มันเยอะขึ้นตามค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องเยอะขึ้นนะคะ
เป็นภาระอ่า แต่ไม่เป็นไรเรามีความสุขนะเพราะว่า อย่างที่เคยเห็นว่าพลอยอุ้มลูกอยู่กับลูกพลอยก็มีความสุขมีโมเมนต์ที่
ถูกต้องค่ะ
ที่เขาเรียกมีกำลังใจสองกำลังใจที่สำคัญสำหรับพลอย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วบ้านสุดท้ายแล้วอยากอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปไหมครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยถ้าถามว่าด้วย ที่มันอยู่ในเมืองจำเป็นกับหนูไหมไม่จำเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนทำงานนอกเมืองอยู่แล้วหนูสามารถอยู่บ้านที่อื่นได้แต่ว่าถามว่าในแง่ของลูกเนี่ยอนุบาลลูกและโรงเรียนที่มันดีๆเนี่ยหนูอยากให้มันอยู่ใกล้บ้านตอนเด็กๆหนูต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ไปโรงเรียนทุกวัน
อ๋อ
เงกมากไปโรงเรียนโรงเรียนเริ่มเจ็ดโมงหนูต้องนอนในรถตลอดบางทีกว่าจะกลับถึงบ้านใช้เวลาสามชั่วโมงหนูไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอสถานการณ์เดียวกันนะนะคะ
ค่ะ
เลยว่าถ้าเผื่อว่าบ้านเนี้ยอาจจะอยู่ให้ลูกเรียนหนังสือสักพักหนึ่งจนว่าถ้าเผื่อว่าเราย้ายบ้านมีบ้านใหม่มีโรงเรียนใหม่ที่มันเหมาะสมอันนั้นนะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็แปลว่ายังอยากอยู่
ค่ะ ก็ถ้าถามว่าเขาให้อยู่ก็ขออยู่แล้วกันค่ะ
พี่ขายต่อพลอยแล้วกัน
พี่ขายต่อหนูในราคาที่พี่เอากำไรไหมคะ
อืมพี่ขายต่อ พี่ขายต่อพลอยแล้วกันอย่างเงี้ยสมมติเขา
ถ้าเผื่อพี่ไม่เอากำไรมากหนูซื้อต่อพี่
พี่เตอร์บอกแบบเนี้ย มีกำลัง
คือถามว่ามีกำลังไหมหนูก็คงต้องผ่อนแล้วหนูต้องทำงานหนักแต่ว่าหนูคิดว่าตรงจุดเนี้ยหนูยังรู้สึกว่าบ้านนี้ยังจำเป็นกับชีวิตลูกอยู่
ถ้าสมมุติว่า
ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ไม่ลำบากก็ตามที่ลูกหนูขาสั้นแค่เนี้ยเดินขึ้นบันไดห้าชั้นขึ้นไปนอนทุกวันแต่ว่ามันยังดีกับการที่ลูกหนูต้องไปนั่งอยู่บนรถรถติดสามชั่วโมงไปโรงเรียนอันนั้นไม่ไหวค่ะ
แปลว่าทางที่ดีที่สุดคือ ปีเตอร์ขายหนูราคาถูกเถอะ
อันนั้นไม่ใช่ไอเดียหนูนะอันนั้นมันคือที่พี่ถามหนู <laughs> ก็ถ้าอยู่ได้ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ถ้าเผื่อว่าเขาจะยกเป็นสมบัติให้ลูกก็ถือว่าเป็นพระคุณของลูกที่จะได้ตรงนี้
อ่าแปลว่าจริงๆก็คืออยากอยู่เลยถูกไหมคะเป็นสมบัติให้ลูก แต่ถ้าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ทางที่แย่ที่สุดคือ ต้องออกจากบ้านหลังนี้
ไม่เป็นไรค่ะพี่คือหนูจะบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่ครอบครัวลำบากมาบ้านคุณพ่อก็มีบ้านคุณแม่ก็มีบ้านญาติหนูก็มีอยู่ในทองหล่อคือหนูไม่ใช่เป็นคนที่จะ หมดหนทางแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกมันคือตรงนี้อันนี้แค่นี้ดีกว่าค่ะพี่
ครับ ครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ตอนต้นรายการเราเกริ่นไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมพลอยก็พูดชัดแหละบอกว่าก่อนตอนปีห้าเอาข้อมูลบ้านราคาที่เบอร์เบอร์ติดต่อเนี่ยไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์หรือในแอปพลิเคชันที่ขายบ้าน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
รวมไปจนถึงมีการโทรศัพท์ไปให้นายหน้าช่วยขาย
ค่ะ
จะบอกผ่านตรงนี้เลยไหมฮะว่ายุติหมด
ก็ถ้าเผื่อว่าใครดูอยู่ตรงนี้นะคะเอ่อทางตัวของพลอยซึ่งไม่ใช่ตัวเจ้าของบ้านในชื่อในโฉนดเนี่ยนะคะเอ่อพลอยขอ ยุติในการเจรจาเรื่องการขายบ้านกับพลอยแต่ว่าถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยทางพี่เตอร์หรือว่าทางชื่อเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการจะขายอันนั้นเป็น ความตั้งใจของเขาซึ่งไม่เกี่ยวกับพลอยแล้วค่ะ
หมายความว่าที่เคยลงไปก่อนหน้านี้ซึ่งพลอยบอกว่าจริงๆพลอยก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้นก็เหมือนเสิร์ชมาว่า
เยอะมากค่ะเพราะว่าพี่เตอร์เนี่ยคือเขาไม่ว่างเขาอาจจะแสดงหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะให้หน้าที่พลอยเนี่ยในการประกาศขายบ้านช่วยเขา
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันจบลงด้วยด้วยการไปเขตแล้วก็ต้องหย่ากันจริงๆแล้วก็พลอยกลับไปใช้นามสกุลเดิมที่ไม่ใช่อ่าไดเรนดัลแล้วเนี่ย
ค่ะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างพลอยเลี้ยงลูกสองคนได้ไหมครับ
ถ้าถามว่าตัวพลอยเองอ่ะพลอยพลอยเลี้ยงไม่ได้แน่นอน
ไม่ไหวเหรอ
พลอยเลี้ยงไม่ไหวค่ะพลอยขอบอกเลยเพราะว่าเอ่อเรื่องการที่จะต้องทำงานด้วยบินด้วยให้เวลาลูกด้วยเนี่ยพลอยขอบอกว่าในส่วนตัวพลอยคนเดียวเนี่ยพลอยรับไม่ได้แต่เผอิญว่าพลอยมีเพื่อนที่แล้วก็มีคุณแม่ แล้วก็มีน้องสาวมีพี่สาวมีสามีพี่สาว
คือครอบครัวทางฝั่งคุณพลอยเองก็โอบอุ้มดูแลอยู่แล้ว
ทุกคนรักหลานเหมือนว่าเป็นลูกของทางด้านพี่เตอร์ก็ต้องอาจจะเจออะไรที่เขาไม่ถูกใจกับหนูแต่ทุกอย่างมันเป็นเวรกรรมก็ขอให้เราได้ใช้กรรมซึ่งกันและกันแล้วก็ทางฝั่งเขาทำบุญฝั่งหนูทำบุญทำบุญให้กันแล้วก็อโหสิกรรมให้กันไปนะคะในสำหรับอะไรที่มันเกิดขึ้น ในทางด้านลูกก็หนูไม่เคยกีดกันให้พ่อเจอเอ่อถ้าเผื่อว่าเคลียร์จบเมื่อไหร่เนี่ยพลอยเชื่อว่าชีวิตเราจะได้เดินต่อไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะก็ก็ฝากตรงนี้แล้วก็ พี่เตอร์ยังเป็นพ่อของลูกๆ